ไม่แปลกใจเลยที่ทุกครั้งที่แม่เบญไลฟ์แล้วแฟนคลับจะได้รับพลังบวกดีๆจากแม่เบญ โดยล่าสุดแม่เบญได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า คุณรู้ไหม นาฬิกากับเวลาต่างกันอย่างไร นาฬิกาเวลาเราให้ใครเราก็สามารถเอาคืนได้นะ แต่เวลาถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีๆในชีวิตไว้ เราก็ไม่สามารถเรียกคืนมันมาได้หรอก แฮชแท็ก ขอเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำดีๆนะคะ แฮชแท็ก ดีใจที่ได้เจอ แฟนคลับต่างเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่า รักแม่เบญค่ะ ชื่นชอบและศรัทธาในการเลี้ยงลูกของแม่เบญ ขอบคุณข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตของแม่เบญ คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะว่าทุกครั้งที่แม่เบญโพสต์หรือแม่เบญไลฟ์ แฟนคลับทุกคนมักจะได้รับพลังดีๆจากแม่เบญเสมอ